อยากให้เราร่วมใจกันอธิษฐานที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะ ได้ยินเสียงของพระเจ้า ขอเปิดหัวใจของเรา เปิดความคิดของเราต่อพระวจนะของพระองค์ ในช่วงเวลานี้เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ชนะใจนะคะ เท่ากับชนะบาป วันนี้นะคะเราใช้พระคัมภีร์ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สี่ ข้อที่สี่ถึงข้อเจ็ดนะคะ บอกว่าส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวาย พระยาเวห์พอพระทัยอาเบลและของถวายของเขา แต่คาอินกับของถวายของนั้นของ เขานั้น พระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธยิ่งนัก ก้มหน้าลง พระยาเวห์จึงตรัสถามคาอินว่าทำไมเจ้าโกรธ ทำไมหน้าเจ้าบูดบึ้ง ถ้าเจ้าทำดี เจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู อยาก ตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้น ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่บอกให้เรารู้ถึงศึกของสายเลือดนะคะ ที่เป็นสายเลือดเลือดเดียวกัน แต่ว่าก็เป็นเรื่องราวของการที่ไม่ชอบพอกันเกิดขึ้นในครอบครัว พี่น้องคะ ครอบครัวของพี่น้องเป็นยังไงบ้างคะ แล้วพี่น้องนะคะ ในครอบครัวของพี่น้องเนี่ย มีพี่น้องกันกี่คน หรือว่าเราอาจจะเกิดมาแค่ เป็นลูกคนเดียวในครอบครัว แต่ส่วนของข้าพเจ้านะคะ มีพี่น้องอยู่สามคน มีพี่สาวแล้วก็มีพี่ชาย แล้วก็ข้าพเจ้าเองเป็นคนสุดท้องนะคะ ซึ่ง แม้ว่าเราจะเกิดมาสามพี่น้อง แต่ว่าต้องขอบคุณพระเจ้านะคะ เราไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งในครอบครัว เพราะว่าพี่สาวหรือว่าพี่ชายเป็นคนที่ เสียสละเสมอให้กับน้อง แล้วก็เป็นคนที่รักน้อง แล้วก็รักครอบครัวนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่มีปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว แต่สำหรับพระธรรมตอนนี้นั้น บ่งบอกให้เรารู้ว่า สิ่งนี้ เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงนำพระธรรมตอนนี้มา และทำให้เราเห็นว่าการโกรธกันเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ความไม่พึงพอใจหรือว่าความรู้สึกอิจฉากันเกิดขึ้นและเกิดขึ้นในครอบครัว พระเจ้าพอพระทัยผลงานของน้องที่ถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้านำแกะมาถวาย แต่สำหรับพี่ชายก็ได้นำของที่ได้ผ่านการเพาะปลูกต่างๆมาถวายให้กับพระเจ้า แต่กลับไม่เป็นที่พอใจของพระเจ้านะคะ พระเจ้าได้ชมน้องบอกว่าน้องนั้นได้ทำดีและพระเจ้าทรงพอพระทัยในสิ่งนี้ที่อาเบลได้ถวายให้กับพระเจ้า แต่สำหรับคาอินนั้นอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายรู้สึกโกรธเป็นไฟมาก เพราะว่ารู้สึกว่า ทำไมน้องถูกยอมรับแต่เขาเองกลับไม่เป็นที่ยอมรับเกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าพี่น้องนะคะอาจจะไม่มีญาติพี่น้องในครอบครัวไม่เคยแย่งชิงกันในครอบครัว แต่ถ้าเราเข้ามาในคริสตจักรล่ะคะพี่น้อง พี่น้องเป็นยังไงบ้าง ถ้าพี่น้องเข้ามาในคริสตจักรแล้วมีบางคนนะคะ ถูกยอมรับถูกชมต่อหน้า ศิษยาภิบาลหรือว่าต่อหน้าพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ และเรารู้สึกยังไงกับความสำเร็จของพี่น้องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เรารู้สึกว่าโกรธหรือเปล่าถ้ามีบางคนในคริสตจักรถูกยอมรับ แต่เราเองไม่ได้ถูกยอมรับ เรารู้สึกโกรธเหมือนกับคาอินไหม เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ และสีหน้าของเราอ่ะเปลี่ยนไปเหมือนกับคาอินหรือเปล่า ซึ่งบาปนั้นเนี่ยมันต้องการที่จะพระคัมภีร์บอกว่าใช้คำว่าต้องการจะตะครุบคาอินนะคะ หรือว่าถ้าในพระคัมภีร์เดิมนะคะ ภาษาฮิบรูเรียกว่าโรเบส ที่มีความหมายว่าสัตว์ที่ต้องการที่จะตะครุบเหยื่อ มันต้องการที่จะตะครุบเหยื่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยความบาปต้องการจะจับเรา ต้องการที่จะให้เราเนี่ยเป็นทาสของมัน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีจุดอ่อนในด้านใด บาปนั้นก็อยากจะเกาะในชีวิตของเรา หรือว่าผู้เชื่อ หรือว่าในครอบครัว หรือว่าญาติพี่น้องของเรา ดังนั้นเนี่ยมันสามารถทำสำเร็จในชีวิตของคาอิน ก็คือมันสามารถที่จะ บาปเนี่ยเกาะในชีวิตของคาอินได้ และคาอินก็ตกเป็นฆาตกรที่ฆ่าน้องของเขา เพื่อที่เขารู้สึกว่าถ้าเขากำจัดน้องออกไป เขาอาจจะเป็นที่ยอมรับในสายตาของพระเจ้า เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยดูมีคุณค่าขึ้นมา แต่การกระทำของเขานั้นผิด ยิ่งทำให้เขาเนี่ยเกิดโทษและถูกไล่ออกไปให้พ้นหน้าของพระเจ้า ดังนั้นนะคะ การที่เรากำจัดใครคนหนึ่งออกไปจากคริสตจักรเพียงเพราะเราคิดว่าหรือว่าจากครอบครัวของเรา เพียงเพราะเราคิดว่าเราต้องการเป็นที่ยอมรับ และเพียงเพราะเรารู้สึกโกรธเขา รู้สึกไม่พอใจเขา เราคิดว่าถ้าไม่มีคนนี้ ถ้าไม่มีพี่น้องคนนี้ในคริสตจักร เราอาจจะเป็นที่ยอมรับ หรือว่าเราอาจจะเป็น เป็นคนที่ได้รับตำแหน่งที่ พระเจ้ามอบให้เราก็ได้ สิ่งนี้นะคะก็ไม่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าจะไม่มีพี่น้องคนนั้น หรือว่าไม่มีญาติพี่น้องของเราที่อยู่ในบ้าน ถ้าเรายังทำไม่ถูกต้อง ท่าทีของเราไม่ ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อให้มีเขาหรือไม่มีเขานะคะ เราก็ไม่เป็นที่ยอมรับอยู่ดี เราจะต้องเอาชนะใจของเรา เพื่อที่ว่าบาปจะไม่เกาะในชีวิตของเรา และเราเนี่ยจะไม่ตกเป็นทาสของมันนะคะ พี่น้องคะ เราเคยโกรธใครในคริสตจักรของเราไหมคะ และเราเคยโกรธพี่น้องของเราที่ตามกันมาไหมคะ คลอดหรือว่าคลานตามกันมา มีพ่อแม่คนเดียวกัน แต่ทำไมพ่อแม่ถึงยอมรับ ใครบางคนมากกว่า ยอมรับน้องมากกว่า ยอมรับพี่มากกว่า แต่สำหรับทำไม ทำไมเราถึงไม่ถูกยอมรับ เราอาจจะถูก แล้วก็ถูกคอยแกล้งคนอื่นอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ช่วยเหลือ แล้วก็รู้สึกหมั่นไส้ด้วยนะคะ เพราะว่าถูกยอมรับ แล้วก็เป็นที่รักของคนในครอบครัว แต่ว่าในพระธรรมตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าเองเนี่ยได้ใช้คำถามกับคาอิน และเราต้องถามตัวเองด้วยนะคะว่าเราอะทำดีแล้วหรือยัง เราทำดีแล้วหรือยังนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องโกรธ ทำไมเราจะต้องคอยที่จะไม่ชอบน้อง หรือไม่ชอบคนในครอบครัวของเรา เพราะว่าพ่อแม่รักน้องหรือว่ารักพี่มากกว่า ดังนั้นนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะมีความรู้สึกในการอิจฉาหรือว่าโกรธคนอื่น เมื่อพี่น้องของเราได้รับคำชมหรือว่าการยอมรับ ดังนั้นนะคะ คำถามที่ดีที่สุดก็คือเราทำดีแล้วหรือยัง ถ้าเราทำดีแล้วนะคะ เราตั้งใจถวายของดีให้กับพระเจ้าแล้ว เราตั้งใจในการที่เราจะเรียน เราตั้งใจในการที่จะช่วยเหลืองานบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ เราทำทุกสิ่งอย่างเต็มที่แล้ว แล้วเรารักมากพอแล้ว แล้วเราจะโกรธคนอื่นทำไม เราจะไม่พอใจน้องของเรา หรือว่าไม่พอใจพี่ หรือไม่พอใจคนในครอบครัวของเราทำไม ดังนั้นนะคะ เราต้องเอาชนะจิตใจของเรา ความโกรธและความขมขื่นนี้ให้ออกไปจากใจของเรา จากครอบครัวของเรา จากญาติพี่น้อง จากคนในคริสตจักรนะคะ เพื่อที่ว่าเมื่อเราทำด้วยความเชื่อ สิ่งเหล่านั้นที่เราทำ ถ้าเราทำด้วยความเชื่อ พระเจ้าก็จะทรงพอใจในทุกสิ่งที่เราทำ และก็มอบถวายให้กับพระองค์ ดังนั้นนะคะ ซาตานต้องการจับเราเป็นทาสบาปของมัน แต่ถ้าพี่น้องนะคะ สามารถที่จะเอาชนะใจของเราได้ ชนะความรู้สึกอิจฉาหรือว่าความรู้สึกแย่ๆในชีวิตของเราได้นะคะ เราจะเป็นคนนั้นที่สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการที่เราจะเอาชนะบาปได้ เราจะไม่ตกเป็นฆาตกรก็คือการฆ่าน้องหรือว่าการทำร้ายคนในครอบครัวของเรา เพราะเราชนะใจของเรา เมื่อเราชนะใจก็เท่ากับว่าเรากำลังชนะบาป หรือว่าชนะกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะจบนะคะ อยากให้พระธรรมสอง สองข้อนะคะ กับพี่น้องนะคะ ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม บอกว่า บอกว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ ทุกสิ่งที่เราทำออกมาจากใจของเรา ดังนั้นนะคะ เราต้องเคลียร์ใจของเรา อย่าให้ใจของเราเต็มไปด้วยความอิจฉาและความรู้สึกที่ไม่ดี และก็สุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่สามสิบสองนะคะ บอกว่าบุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมาก และบุคคลผู้ปกครองจิตใจของตนก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ ดังนั้นนะคะชัยชนะที่เราได้รับเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการให้ใครบางคนเนี่ยสยบต่อหน้าเราแต่มันคือการที่เราเองเนี่ยสามารถชนะใจของเราได้ต่างหากนั่นจึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆในชีวิตและก็สามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าและเป็นคนที่เกิดผลมากในอาณาจักรของพระเจ้านะคะดังนั้นนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะขอให้เราชนะใจของเราและเราจะเป็นคนที่ชนะบาปและเมื่อเราชนะบาปเราก็จะเป็นภาชนะที่สะอาดที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเครื่องบูชาของเราที่เรามอบถวายให้กับพระองค์อย่างแน่นอนนะคะอยากให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะในวันนี้ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่จะเคลียร์จิตใจของเราทั้งหลาย ให้เราเป็นคนที่สามารถเอาชนะใจของตนเองได้เอาชนะความรู้สึกอิจฉาความโกรธในชีวิตของเราความไม่พอใจ ในชีวิตของเราได้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะทรงช่วยและเป็นกำลังให้กับเราแล้วก็พี่น้องทุกคนและอธิษฐานและฝากมอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ